ยังนอนอยู่อีกเหรอเนี่ยอะไรกัน8 โมงเช้าแล้วนะ แต่เธอยังนอนอยู่ แม่จะปลุกเดี๋ยวนี้เจนตื่น แม่ตะโกนทำไมเนี่ย แม่ไม่เข้าใจเลย ถ้าไม่อยากลุกขึ้นมาเอง แม่จะบังคับให้ขึ้นมา ตอนนี้แหละแม่มีไอเดียแล้ว ลูกรักไม่อยากตื่นใช่ไหม งั้นก็แม่เอาน้ำมาให้ลูกล้างนะ น้ำเย็นๆไม่เคยทำร้ายใคร แม่ทำอะไรเนี่ย ก็ปลุกลูกสาวตัวเองในวันเกิดของเธอไงล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรัก แน่นอนแม่มีของขวัญมาให้ด้วย เปิดเลยแม่เห็นความสุขของลูก แล้วแม่ให้อะไรหนู หนังสือเหรอเรียนรู้วิธีที่จะยิ้มโอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่ โอ้หนูชอบวันนี้มากกว่าเยอะเลยคัพเค้กตอนนี้จะขอพรแล้วก็เป่าเทียน เยี่ยมมาก ขอบคุณค่ะคุณแม่ แม่อบเองจะลูกรัก คุณหนูฟีบี้ตื่นได้แล้วค่ะ วันนี้ข้างนอกเป็นวันที่วิเศษมาก โอ้ เธอนอนหลับสนิทจังเลย หนูฟีบี้ตื่นได้แล้ว มาดูโลกที่สดใสกัน สวัสดีตอนเช้าคิม โอ้ เธอเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วเหรอเนี่ย เช้าที่สดใสสมบูรณ์แบบแผ่นมาร์คทองคำที่ฉันชอบ แปะไว้ใต้ตาไม่ให้ตาดำ โอ้ เธอจำได้เหรอ แน่นอนฉันจำได้วันนี้เป็นวันเกิดของคุณหนูค่ะ สุขสันต์วันเกิดคุณหนูฟีบี้ เค้กวันเกิดมาแล้ว โอ้เย่ลองเค้กได้แล้วค่ะ ฉันอบทั้งคืนเลย เอ้ยไม่อร่อยเลยอ่ะ มีอย่างอื่นไหมอ่ะ ของขวัญของฉันอยู่ที่ไหน โอ้ถุงทองใบนี้เหมาะกับฉันจริงๆ งั้นมันคืออะไร
Thank you very much.
รองเท้าหรือว่ากระเป๋าใบใหม่กัน
Oh.
โอ้ เธอรู้ว่าฉันต้องการอะไร iPhone เครื่องใหม่ เจ๋งมาแกะกัน แล้วก็ลองเช็ค ฉันอยากถ่ายรูปเลิศๆแล้วก็โพสทุกโซเชียลเลย โอ้ยิ้ม แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ของขวัญด้วย โอ้ยฉันเหนื่อยแล้ว แล้วก็เบื่อด้วยคิมออกไปได้ ลูกสาว ลูกอยู่ที่ไหน นานจังเลยทำอะไรในห้องน้ำกันเนี่ย แม่ต้องไปทำงาน ต้องไปโรงเรียนแน่นะลูก มาแล้วนางพายน้ำ เห็นด้วยเลยคุณแม่ สมควรโดนดุแล้วน้องสาว เอ๊ะจะไปไหนแล้วต้องรออีกแล้ว เอาล่ะต้องเลือกว่าวันนี้ใส่ชุดไหนไปโรงเรียนดีไม่รู้จะเลือกชุดไหนดีนะ อ๋อมีตั้งชุดหนึ่ง แต่มันสวยเลิศงั้นก็มาแต่งตัวกัน เยี่ยมมากวันนี้ใครต้องชมฉันแน่นอน อ๋อกางเกงยีนเปื้อนนะ ฉันไปเรียนแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนต้องหัวเราะฉันแน่เลย
Oh my.
แต่ว่าฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ตอนนี้ฉันจะแชร์ life hack ที่ฉันเจอใน TikTok ให้กับพวกเธอ ฉันต้องการนิตยสารสุดเท่ แล้วก็กาว และพู่กันด้วยนะ จากนั้นตัดกระดาษแล้วก็เป็นรูปที่ต้องการ ทากาวให้ทั่ว แล้วก็แปะลงไปบนกางเกงยีนเลย จากนั้นฉีดน้ำเล็กน้อย เยี่ยมมาก คอยดูนะจะแต่งมายากลให้พวกเธอดู กางเกงยีนเก่าสกปรกกลายเป็นกางเกงยีนแฟชั่นสุดเท่ เย้ เอาล่ะวันนี้องค์หญิงใส่ชุดอะไรดีนะ โอ้น่าเสียดายที่กระจกมันพูดกับฉันไม่ได้ ไม่งั้นมันคงบอกฉันเลยว่าจะเลือกชุดไหนดี ฉันมีรองเท้าแล้วก็ชุดน้อยเกินไปอะต้องบินไปมิลานแล้วเพื่ออัปเดตตู้เสื้อผ้าของฉันทุกอย่างมันล้าสมัยไปหมดเลย ฉันไม่ต้องการพวกนี้คิมมาช่วยฉันที ค่ะคุณหนูฟีบี้เกิดอะไรขึ้น โอ้รหัสสีแดงหมายความว่ามีอะไรจะใส่เข้าใจแล้วค่ะจะแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้เราต้องบินไปฝรั่งเศสเพื่ออัปเดตชุดอินเทรนด์ที่สุดในวันนี้ให้คุณหนูฟีบี้ ฉันมาแล้วค่ะนี่สำหรับคุณหนูโอ้ขอบคุณนะคิมนี่แหละที่ฉันต้องการแต่ครั้งหน้าเร็วกว่านี้ได้ไหมออกไปได้ ตอนนี้มาลองชุดกัน
Oh my.
เยี่ยมมากกระเป๋าถือก็ไม่เสียหาย ตอนนี้ฉันดูสมบูรณ์แบบอีกครั้งไปโรงเรียนได้ อีกครั้งโรงเรียนที่เรารักวันนี้มาไม่สายด้วย
Hello.
สวัสดีทุกคน ฉันคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ายายเนิร์ดพูดกับเรานะ ใครกันขับรถสีชมพูสวยมาเด็กใหม่งั้นเหรอ สวัสดีสวัสดีมาถึงโรงเรียนแล้วต้องปูพรมสีชมพูให้คุณหนูฟีบี้จนถึงทางเข้าโรงเรียน เพื่อรองเท้าสุดแพงของเธอจะไม่ได้สกปรกไงเยี่ยมมากออกมาได้ครับ ในที่สุดไงสวัสดีทุกคนฉันชื่อฟีบี้ เป็นเพื่อนร่วมชั้นใหม่ของพวกเธอหวังว่าอย่างน้อยจะมีคนรวยๆเหมือนกับฉันนะ เอาวะเธอดูร่อนมากเลย รอบๆโรงเรียนสะอาดดีคุณหนูฟีบี้เข้ามาได้ ไปเรียนกันเถอะ อยากรู้จักคุณหนูฟีบี้จังเลย โอ้ได้เวลาที่เราต้องเข้าเรียนเหมือนกัน เข้ามาได้เลยจ้ะเพื่อน ช่วยใส่รหัสของตู้ล็อกเกอร์ให้ฉันหน่อยสิมันซับซ้อนเกินไปที่จำได้ เยี่ยมมากเลยในนี้มีแต่ของสวยๆและวันนี้ฉันต้องการมันอยู่ไหนนะโอ้อยู่นี่เองใช่แล้วกระเป๋านักเรียนใบเล็กๆของฉัน เอาไว้ใส่สมุดลงไปนะเยี่ยมมาก สุดยอด หนักจังเลยมองไม่เห็นข้างหน้าเลย เออ ฉันชนกำแพงเหรอ โอ้ยนั่นไม่ใช่กำแพง แล้วนี่คือใครอะสวัสดีคนธรรมดา เจ๋งจังเลยฟีบี้ทักฉันด้วย ต้องรีบเก็บหนังสือแล้วก็เอาเข้าล็อกเกอร์ ดีจังเลยที่มีคนคอยถือหนังสือให้เธอเสมอ โอ้ส่วนฉันมีหนังสือตั้งหลายเล่มเต็มตู้ไปหมดนี่มันคุกกี้เก่าๆที่แม่ฉันทำให้เมื่อปีที่แล้วค่อยๆกินทีละน้อยอร่อยจังเลย แล้วก็ของฉันมันดูน่าเบื่อมากต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แต่อะไรดีล่ะ อ๋อ จริงด้วยฉันมีวอลเปเปอร์อยู่ชิ้นหนึ่งหลังจากการซ่อมแซมนะแล้วก็มีของกระจุกกระจิกอีกตั้ง2-3 ชิ้น ตอนนี้ติดทุกอย่างที่ประตูเพื่อให้มันดูเก๋ขึ้น มันออกมาน่ารักมากเลยอ่ะฉันชอบจังเลยทุกสิ่งที่ฉันรักถูกรวบรวมมาที่นี่แล้ว น่ารัก โอ้ ได้เวลาเข้าเรียนครูต้องโทรหาแม่ฉันอีกแน่เลยรีบวิ่งกันเถอะ นักเรียนตั้งใจดูข้อสอบคณิตบนกระดานให้ดีๆมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะ นี่แหละกระดาษของพวกเธอ
Thank you.
เดี๋ยวฉันจะแก้ทุกข้อเลยดีนะฉันเตรียมตัวสอบมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว แค่ต้องเขียนเลขที่ก่อน โอ้ดินสอหักอะห่วยจังแต่ฉันไม่มีอันอื่นแล้ว มีอะไรอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านะ ไม่มีเลยอย่างนั้นก็มีลูกกวาด
Bingo!
โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันสามารถใส่ลูกกวาดในกล่องสีที่หมดแล้วจากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อยแล้วมันจะเป็นสีสวยๆ ตอนนี้ก็มาแก้โจทย์คณิตศาสตร์กันเลย เจ๋ง ฉันเคยทำมาหมดแล้วเพราะมันง่ายมาก สมบูรณ์แบบแม่ต้องดีใจที่ฉันได้เอกตัว แต่สำหรับฉันมันไม่สดใสเหมือนสายรุ้งเลยฉันไม่ชอบแก้โจทย์และทำไมฉันต้องการมันด้วยฉันคิดว่าง่ายกว่าให้คนเก่งๆทำให้นะ ช่วยทำให้หน่อยได้ไหมไม่เหรอ แล้วถ้าเงินล่ะ เงินเหรอก็ไม่อะ ก็ได้แล้วถ้าฉันไม่ให้เงินเพิ่มล่ะ
Oh my God!
แบบนี้ฉันสามารถซื้อหนังสือวิทยาศาสตร์ได้เป็น10 เล่มเลยฉันตกลง พวกเธอทำไปถึงไหนแล้ว เวลาหมดแล้วนะ ฉันมีเวลาอ่านหนังสือนิดหน่อย อยากรู้จังเลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่กันนะ โอ้ครูตรวจสอบเสร็จแล้ว โอ้เย่ฉันเก่งที่สุด A บวกบวก และของฉันคืออะไร อะไรกันฉันตอบผิดหมดเลยเหรอได้ F ติดลบด้วย เฮ้ยยายเนิร์ดเธอควรทำให้ถูกสิ ฮ่าเธอโดนฉันหลอก เย่พักเบรกแล้วในที่สุดได้กินของว่างสักที คิมเอาหนังสือเรียนออกไปจากโต๊ะของฉันที ใช่ขอบคุณตอนนี้ก็จัดโต๊ะให้เหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้านนะ เยี่ยมมาก เอ้ยปลางั้นเหรอน่าจะแหยงอะ เปลี่ยนจานให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิ เอาของแรกออกไปหวังว่าฉันจะไม่อดตายนะ และครั้งนี้คืออะไร อ๋อฉันชอบพิซซ่า และเธอล่ะคนธรรมดา ส่วนฉันมีมื้อเที่ยงที่แม่ทำมาให้แม่เขียนโน้ตน่ารักน่ารักให้ฉันเสมอเพื่อให้ฉันรู้ว่าแม่รักฉันแค่ไหน น่ากินจังเลยแซนด์วิชรูปแมวของโปรดของฉัน แซนด์วิชรูปแมวแล้วก็โน้ตน่ารักน่ารักพ่อแม่ของฉันทำงานตลอดเวลาเลยเจนฉันนั่งอะไรสุดยอดได้แล้วล่ะมาเปลี่ยนมื้อเที่ยงกันไหม แน่นอน โอ้โหนี่มันอร่อยมากๆเลยพิซซ่าเนี้ย ห้องนี้ยังขาดปาร์ตี้ไปเจนอย่ายืนเฉยมาปาร์ตี้กับพวกเราสิ
Well, thank you very much.
ฉันไม่เคยไปงานปาร์ตี้ที่เจ๋งขนาดนี้มาก่อน เฮ้ยชุดใหม่ของฉันพังหมดแล้ว ใครชน พวกเธอหัวเราะอะไรกัน ฉันเพิ่งทำน้ำหกนะ แม่จ๋าหน้าบ้าที่สุดเลยฉันต้องไปแล้วพอกันที ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนฉันแน่นอนแม้แต่เพื่อเงินฉันอายมากๆฟีบี้เธอโอเคไหมอะโอ้ฉันเข้าใจแล้วเธอเศร้ามากๆฟีบี้ฉันให้เธอยืมสเวตเตอร์ดีไหมอะ คุณยายของฉันทำให้เองเลยนะเอาไปสิ ตอนนี้ไม่ใช่แค่สเวตเตอร์ของคุณยายแต่เป็นชุดเดทที่ไม่ซ้ำใครมาสนุกกันต่อเถอะ
Oh my God!
ฉันกลับมาแล้วมีชุดใหม่ด้วยแล้วก็พร้อมรอกันแล้วเธอชอบชุดใหม่ของฉันไหมล่ะมันสวยเก๋มากๆค่ะคุณนะเจนมาเต้นกันเลย หนูน้อยวาดรูปเสร็จแล้วเธอต้องการกินอะไรล่ะ เธออยากกินแพนเค้กทุกคนทำได้ไหมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้วล่ะย่าพร้อมแล้วโอ้คุณย่าโอเคไหมคะมีอะไรหักหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะงั้นไปเริ่มกันเลยแป้งของย่าก็พร้อมย่ารู้วิธีทำแพนเค้กที่อร่อยต้องทำยังไง ตอนนี้เรามาทำกองแพนเค้กสำหรับเด็กน้อยกันเถอะ และจากนั้นก็ กลิ่นหอมมากเลย เอาล่ะเรียบร้อย ตอนนี้ก็เพิ่มความหวานลงไปด้วยและหลานรักของย่าต้องชอบมันแน่ๆจะเพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิลของโปรดและก็ เนยด้วย ส่วนฉันทำแพนเค้กสีรุ้ง เพราะว่าฉันมีแป้งโดครบทุกสีเลยสุดยอด โอ้ทำไมสีฟ้าไหลไม่ออกล่ะ ทำไมอะ ออกมาสิ โอ้ยแป้งเต็มหน้าฉันเลยอะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วงฉันออกก็เรียบร้อยแล้วทำอาหารต่อกันเลย เอาล่ะนี่คือแพนเค้กชิ้นแรกสมบูรณ์แบบ มีสีรุ้งแล้วจะขาดยูนิคอร์นได้ยังไงใช่แล้วต้องมีมันด้วยทำเสร็จแล้วล่ะคุณย่าคิดว่าไงบ้างคะ สวยงามมาก ฉันไม่เห็นมีสีดำเลย มันอยู่ที่ไหนติงโอ้ แกมาแล้วไปเอาสีดำมาให้ฉันทีขอบคุณเยี่ยมมากหยดลงไปสัก2-3 หยด เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดูดแป้งขึ้นมาด้วยเข็มฉีดยา มันช่วยวาดสะดวกมากขึ้น ตอนนี้ฉันจะวาดแยงแมงมุมและก็แมงมุมที่น่ากลัวมากๆให้ดู น่ารักจังเลย ดูนั่นสิ ตกแต่งจานด้วยเลือดสด โอ้หมายถึงน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่นะ แล้วก็วางใยแมงมุมและแมงมุมน่ารักของฉันลงไป ผลงานชิ้นเอกของฉัน โอ้ว้าวเวนส์เดย์มันออกมาสยองเออน่ากินนะ น่ากินมากๆใช่ทุกคนพร้อมหรือยังหนูน้อยรีบๆลองตอนที่มันยังร้อนอยู่ แล้วเรามีอะไรกันบ้าง ทุกจานสวยมากเลยโอ้ยนี่มันคือแมงมุมจริงๆงั้นเหรอ แม่จ๋า ไม่อะมันคือแพนเค้ก เวนส์เดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะอร่อยกว่าที่เห็นกันได้นะ แมงมุมทั้งน่ารักและไม่น่ากลัวสักนิดมันเป็นของกินนะ อร่อยจังแล้วอะไรต่อ โอ้แพนเค้กกับน้ำเชื่อมฉ่ำๆน่ากินจังเลย งั้นมาลองกัน ทั้งอร่อยแล้วก็หวานด้วย ยำยำ แล้วอะไรต่อ โอ้ว้าวมันคือแพนเค้กรูปยูนิคอร์น และใส่รุ้งด้วย โอ้บินสูงๆเลยยูนิคอร์นของฉัน แล้วก็บินเข้าปาก มันอร่อยเกินบรรยาย
All right, all right, all right.
และ แพนเค้กที่ชนะก็คือ ยูนิคอร์น อินนิดยินดีด้วย ครั้งนี้หนูอยากกินเฟรนช์ฟราย ทำได้ไหมหนูอยากสุดๆเลย หนูน้อยไม่ต้องห่วงนะ ทุกคนคือมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในห้องครัว ใช่ไหมคะคุณย่า ใช่แล้ว เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาจากไหนกัน อินิดระวังด้วยสิ ย่าเต็มไปด้วยเปลือกมันฝรั่งทั้งตัวเลย อินิดเอ้ยย่ากดไม่ลงหรอก เธอนี่น่ารักจริงๆ ความสุขของย่าให้ช่วยเหรอ ก็ได้ งั้นรีบดึงออกมาให้ได้อีกนิดเดียวได้แล้ว ขอบคุณค่ะคุณย่า ต่อไปฉันจะหั่นมันด้วยมีดแบบพิเศษ ดูสิ เป็นชิ้นมันฝรั่งที่สวยมากๆ แบบหยากๆนะ ความคิดบ้าๆเข้ามาในหัวฉันอีกแล้วล่ะ ฉันจะทำมันฝรั่งหลากสี มันเจ๋งใช่ไหมะ ฉันได้มันฝรั่งสีรุ้งสุดเจ๋ง หนูน้อยต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆ เรียบร้อยใกล้เสร็จแล้วล่ะเหลือแค่ต้องเอาไปทอด ฉันมีกระทะแล้วก็น้ำมันด้วย จากนั้นก็เตา แล้วก็ไปทอดกัน เจ๋งใช่ไหมะ มันง่ายมากจนฉันอยากเป็นเชฟเลยนะเนี่ย แค่ต้องใส่หมวกใช่ปะ มันจะเป็นสีรุ้งไหมนะ ตอนนี้ก็มาเรียงที่จาน มันฝรั่งของฉันพร้อมแล้ว อีนิดเธอเก่งมากเลย มันออกมาดีจริงๆนะย่าจะทอดมันฝรั่งเหมือนกัน แต่ว่าย่าทำมันฝรั่งแบบธรรมดาไม่มีสีนะ แต่มันก็อร่อยมากๆแล้วก็กรอบด้วย หยุดกินไม่ได้แน่นอน จากนั้นต้องใส่ซอสมะเขือเทศด้วย อร่อยมาก ส่วนมันฝรั่งของฉันก็สุกแล้ว ตักใส่จานได้ ตอนนี้มาเปลี่ยนสีกัน อ๋อเลอะนิดหน่อยนะ แน่นอนว่าสีดำเหมาะกับฉันมาก แต่ฉันไม่พร้อมสำหรับสไตล์ใหม่แบบนี้ เพราะงั้นฉันอยากทำให้มันฝรั่งเป็นสีดำไม่ใช่ตัวเอง เดี๋ยวฉันจะทำมันฝรั่งจากนรกที่ร้อนแรงของจริง ตอนนี้แหละขั้นตอนสุดท้ายแล้ว วอลล่า เธอคงไม่คิดใช่ไหมว่าฉันจะแค่มันฝรั่งสีดำนะ มันชื่อคลาวส์ หนูน้อยมันฝรั่งพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้มันลองกันเลย ว้าว เป็นมันฝรั่งที่สวยงามจริงๆ ส่วนเวนส์เดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่หนูจะไม่กลัวอีกต่อไป มันคือมันฝรั่ง อร่อยสุดๆด้วย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วต่อไปคืออะไร โอ้มันคือมันฝรั่งธรรมดากับซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็ไม่เลวนะ อร่อยมากๆๆๆเลย อร่อยเกินบรรยาย โอ้แต่จานนี้ทำให้หนูสนใจสุดๆ มันคือมันฝรั่งสีรุ้ง หนูเคยเห็นมันแค่ในฝันเท่านั้นนะเนี่ย แล้วฟันก็เปลี่ยนสีด้วย หนูอิ่มแล้วล่ะ แต่ผู้ชนะก็คือมันฝรั่งสีรุ้ง ว้าวอินนิดเธอชนะอีกแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะทำได้ดีมาก หนูน้อยเกือบวาดรูปเสร็จแล้ว ครั้งนี้คืออะไร เธออยากกินเบอร์เกอร์ ว้าว ทุกคนพร้อมหรือยัง แน่นอนต้องพร้อมอยู่แล้ว ย่าจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของหลานเลย ตอนนี้จะเป็นขนมปัง จากนั้นก็เพิ่มมะเขือเทศที่หั่นเป็นแว่นๆซะก่อนนะ แบบนี้เลย และเนื้อสับด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทอดเนื้อจากเนื้อสับที่ดีเท่านั้น แบบนี้และหลังจากนั้นก็สามารถเอามาประกอบร่างกันได้ ขนมปังผักสลัดสดๆ เนื้อชุ่มฉ่ำชีสมะเขือเทศและขนมปังอีกชั้นหนึ่ง โอ้เย่ย่าทำเสร็จหมดแล้วล่ะ โอ้ไม่เอานะอีนิดมันแค่แซนด์วิชง่ายๆไม่ต้องมาอ้อนย่าเลย เอาล่ะหนูก็มีไอเดียเหมือนกัน ขนมปังมันธรรมดาเกินไปฉันใช้อะไรที่อร่อยมากกว่านั้น โดนัทจากนั้นราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่หวานๆวัตถุดิบก็คือขนมและขนมเยอะๆหนูน้อยชอบทุกอย่างที่มีรสหวานเปรี้ยวและก็อร่อยด้วย ขนมหวานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันอร่อยมากเลย
All right, all right, all
เอาล่ะเหลือแค่เพิ่มมัชเมลโล่ด้วย น่ากิน ทั้งอร่อยและหวานด้วย ฉันยังอยากกินมันเองเลยนะเนี่ย ดูสิสวยงามมาก พร้อมแล้ว เอาล่ะ ขนมปังดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นใส่ชีสลงไป เนื้อทอดแดงๆ เราต้องการชีสมากกว่านี้ และก็เลือดด้วย โอ้ฉันหมายถึงซอสมะเขือเทศนะ ใช่แล้วเยี่ยมมาก และอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะ การตกแต่ง มันฝรั่งทอด มันจะกลายเป็นเลนที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ประหลาดของฉันเอง ติงฉันต้องการความช่วยเหลือ
Let's go!
ใช่ ไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่กินทุกคนหรอก มันไม่มีปากด้วยซ้ำ เธออยากได้เยลลี่ลูกตาของฉันงั้นเหรอ นี่ ฉันก็อยากกินมันเหมือนกันนะ ขอบใจมากติง ตอนนี้เอาเยลลี่ลูกตามาให้ฉัน มันเหมาะกับเธอมาก แต่ตอนนี้เบอร์เกอร์ของฉันต้องการมากกว่า เบอร์เกอร์ของฉันออกมาน่ารักมาก พร้อมให้ลองแล้ว เบอร์เกอร์ดูน่ากินมาก เริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นเริ่มจากสัตว์ประหลาดแล้วกัน อ้ามตลกมากเลย แล้วก็อร่อยมากด้วย แล้วอะไรต่อ อ๋อใช่แล้วเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ดูเหมือนที่หนูว่าเลย มันต้องอร่อยแน่นอน งั้นมาลองกัน เอ๊ะ มันหัวหอมนะใครขี้แยง ไม่ล่ะหนูไม่อยากลองอีกแล้วคุณย่าหนูไม่ชอบกินหัวหอม เอาล่ะยังเหลืออันที่สดใสที่สุดอยู่ มันคือเบอร์เกอร์หวานๆจากอีนิดนั่นเหรอ มีมัชเมลโล่ด้วยไม่เลวเลยทั้งหวานและอร่อยหนูเลือกไม่ได้งั้นมานับกัน และผู้ชนะคือจานนี้ แถมยังมีเยลลี่ลูกตาด้วยแบบนี้ชนะใสๆเวนส์เดย์ยินดีด้วยนะมันทำให้เธอดีใจใช่ไหม โอ้ว้าวเร็วเข้าเวนส์เดย์ยิ้มให้กว้างกว่านี้สิยิงฟันเลยไม่เหรอช่างเถอะที่มีรอยยิ้มที่สวยมากนะ หนูอยากดื่มโกโก้ทุกคนทำได้ไหม ทุกคนพร้อมหรือยังหวังทุกคนจะทำได้นะใครจะเริ่มเป็นคนแรกล่ะ เร็วเข้า ตอนนี้อยากจะผสมผงโกโก้กับนมในหม้อมันจะออกมาเป็นโกโก้ที่อร่อยที่สุดเลย มาเพิ่มช็อกโกแลตแท่งกันด้วยนะ เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย และโกโก้ต้องดื่มจากแก้วที่มีหน้าของคุณย่าอยู่เท่านั้น ดีขึ้นเยอะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งที่นี่ คุณย่าเก่งที่สุดเลยค่ะแต่ของฉันก็ไม่แพ้กันโกโก้นะ ฉันเจอช็อกโกแลตที่อร่อยมากด้วยตอนนี้เติมน้ำตาลลงไปในหม้อ ใช่ค่ะแค่นิดเดียว นิดเดียวนะ
Okay.
โอ้มันหกนะคะ และตอนนี้ก็นม เอ้ยทำหกซะแล้ว แต่ว่ายังเหลือพอสำหรับโกโก้อยู่บ้าง
Okay.
เอาล่ะต่อไป สีขาวน่าเบื่อต้องเติมสีฟ้าให้เหมือนท้องฟ้าด้วย ดูสิสวยจังเลย แล้วก็ครีมสีเหลืองจะมีประโยชน์ ตอนนี้เราจะวาดมันที่ปากแก้วและอย่าลืม sprinkle สีสันสดใสด้วยนะ จากนั้นก็เทโกโก้สีฟ้าของเราลงไป เจ๋งใช่ไหมะฉันคิดว่ามันสุดยอดมากเลย หนูน้อยต้องดีใจแน่นอน หวานกว่านี้แต่ตกแต่งอีกนิดหน่อย เธอชอบมันไหม สวยงามมาก ฉันทำเสร็จแล้ว เต็งเธอเห็นสีน้ำแสบตานั่นไหม ทำไมฉันต้องมาอยู่รวมกับคนพวกนี้ด้วย ฉันคิดว่าเธอคงรู้ว่าฉันจะทำโกโก้แบบไหนนะ เทโกโก้สุดเข้มข้นลงในแก้วโป๊ด แล้วก็เพิ่มเครื่องประดับและหนอนที่น่ากลัว มันก็แค่เยลลี่นะ ไม่ต้องกลัวหรอก พร้อมแล้ว ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลย หนูน้อยเธอพร้อมหรือยัง ใช่แล้วหนูพร้อมเสมอ ทุกแก้วดูน่าอร่อยมาก โกโก้แก้วนี้สดใสสุดๆ อีนิดเป็นคนทำมันอย่างแน่นอน อร่อยจังเลย อ๋อ และอันนี้คือคุณย่าที่รักของหนู โกโก้ของคุณย่าอร่อยเสมอเลย โอ้เวสเดย์อีกแล้ว กะโหลกที่เธอชอบ งั้นมาลองกัน ทั้งเยลลี่และโกโก้อร่อยมากเลย
Okay.
แต่หนูต้องเลือกแก้วนึงนะสิ งั้นหนูเลือกแก้วนี้ อีนิด